สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปู่กู่แก้วเด้อครับพี่น้องครับ พาท่านผู้ชมครับมารับชมต่องวดครับพี่น้องครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวจึงเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับพี่น้อง ไปรับชมแนวทางต่องวดปู่นำกันครับ เอา ปู่ว่าปู่จุดธูปแล้วพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าจะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ว่าครับ เลขธูปตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ครับ โอ้ ครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาครับ เลขธูปปู่ 53 เนาะครับเนาะ ครับ เลขธูปปู่งวดที่จุดงวดที่ผ่านมา 533 ครับ บ่าวเฒ่าเนาะครับเนาะ ครับ โค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามนำปู่ครับ กะตัดกะจะเข้า 53 เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ งวดนี้ปู่ครับ เลขธูปปู่ 467 ครับท่านผู้ชมครับ เอาครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับพี่น้องครับ ไปรับชมนำกันนะครับเนาะ ครับ ว่าปู่จะให้ต่องวดตัวใดครับผม อันนี้เลขธูปปู่เด้อครับ กราบนมัสการครับปู่
เออ เจริญพร
ครับปู่
คนให้อยู่ดีมีแฮงไปจังใด ฝนตกบ่ทางพุ้น
ตกครับปู่ ตกแต่เช้าครับผม
อันนี้ก็ตกนี่ เมื่อคืนนี่ก็ตกนะ
ครับ โอ้ ปู่
ฮะ
ธูปจุดงวดที่แล้วนี่ 533 บ่ปู่
533 นั่นแหละ
โอ้ ครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้มาตอนไอ้โค้งสุดท้าย ครับปู่
มันก็โค้งสุดท้ายนั่นแหละ
ครับ เลขธูปก็ถือว่าแม่นเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่ในเรื่องเลขธูปนี่
ครับ ผ่านบ่กี่งวดก็เข้าอีกเนาะปู่เนาะ ปู่เนาะ
ผ่านมันก็บ่ไกลคือชุดนั้นอัน
ค่ะปู่
ครับ
857 ก็ออก 807
ครับ
ค่ะปู่
068 มันก็ออก 61 กับ 17 เด้
ครับปู่
นี่
ครับปู่
แล้วเนี่ย
โอ้ ครับปู่ ครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ครับ
ที่แล้ว 533
533 นี่ครับ
ค่ะ
โอ้ ครับ
งามเนาะค่ะ
มันก็ซื้อง่ายพร้อมสามคู่นึงแม่
เนาะปู่เนาะ
งวดนี้จุดแล้วบ่ค่ะ
จุดแล้ว
จุดแล้ว ปู่จุดแล้ว
จุดแล้วว่า
ครับ บ่าวเฒ่า
เอาไปเบิ่งเอาครับ
บ่าวเฒ่า
เจ้าเลขอันนี้ก็เบิ่งแนวทาง
ครับปู่ แนวทางของปู่ครับผม
เลขรายวันเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันวิดมันบ่เข้าสองงวดเลยเด้อเลขอันเป็นแนวทาง
ครับเนาะปู่ เอา เอา
ค่ะ
นี่
บ่เข้ากะ
เออ
นำคือเก่าปู่
เออ ก็เป็นเพราะเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ลางเทื่อมันเข้ามันออกหั่นล่ะ
ครับผม แม่น
เข้าปู่ เข้ายาวคือกัน
แม่นครับ
ค่ะ
มีเข้า มีบ่เข้าเนาะปู่เนาะ บ่เข้าก็คือบ่เข้า ปู่เพิ่นว่า
เบิ่งเอา
ครับผม
วิ่ง 6 กับ 9
วิ่ง 6 กับ 9 เนาะปู่เนาะ ครับ
สามตัวพัน
694 โอ้ ครับปู่
สองตัว 64
64 69
ตัวกัน
กัน 24
24 อันนี้
ครับ เลข
ฝัน ฝันต่องวดนี่
ครับ
ฝันคัก เรื่องเลขฝัน
ค่ะ
ครับ
ฝันว่าจังได๋ครับ
วันที่ 17 นั่นแหละ เลขออกแล้วก็ยามนอนยามมื้อแลง
ครับ
ฝันว่ามีโยมสามคนจัก เขาสิไปหยัง เขายืนนำกันสับรถ
ครับ
พายบั้ง คือบั้งน้ำทิ้ง คือคนเก่าคนแก่เขาสิไปไฮ่ไปนานะ
โอ้ ครับ
พายมีมายาอยู่
ครับ
ปู่เอ้ย งวดนี้ว่าซั่น เลขล่างหั่น 06 เด้อว่าซั่น
ครับ
งวดสิมานี่ คำสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีก็ได้
โอ้ ครับ
06 นี่เลขล่าง เป็นเลขล่างว่าซั่น
เลขล่าง
เออ งวดสิมานี่
โอ้
ผมบอกไปจังซั่น เว้าง่ายนี่ แต่ว่าเลขนิมิต
ผู้ที่เพิ่นบอกนี่เป็นคนนี่บ่
เป็น เออ ก็คือคนคือโยมนี่แหละ ผู้ชาย
ครับ
สามคน แต่ว่าก็ยืนไกล ปู่ก็บ่ได้เว้าหยังเด้
ครับ
แล้วฮ้องใส่ปู่ ปู่เอ้ย งวดสิมานี่ 06 เด้อ เลขล่างหั่น คำสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีก็ได้ เพิ่นเว้าจังซั่น
ค่ะ
เนาะปู่เนาะ นี่ครับ
ก็เลยสวดหูเมื่อขึ้นมา โอ้ มัน
เลขฝัน
บอก
06 ล่าง แม่น เพิ่นบอก 06 เลยบ่ปู่
แม่น วันที่ 15 หั่นก็เลขสิออกถือกัน ปู่มาเข็นทางนี้ มาขอทางนี้ เป็นจังใดก็ขอให้มันออก 53 หรือ 35 หรือ 33 นี่
ครับปู่
ซั่นล่ะ คำอยากเฮ็ด อยากให้ปู่เฮ็ด ปู่สร้างหอระฆังว่าซั่น ครับ บ่ได้เฮ็ดเด้ คำผิดพลาดแบบนี้ว่า ผิดมาสองเทื่อแล้ว เลขธูปก็ได้ว่า
ครับปู่
คำบ่ถืกว่านี่เราบ่เฮ็ดแล้วว่ะ หอระฆังมันบ่มีปัจจัย
ครับปู่
เพราะว่าอันญาติโยมบ่ถือ มีโชคมีลาภก็บ่มีไผสิช่วยขึ้นมาว่า
ครับ
ปู่ก็อาศัยญาติโยม อาศัย
ครับ
พวกเอฟซีเพิ่นเป็นสายบุญนี่แหละ บอกไปก็บอกบ่ถืก มันก็บ่ได้เฮ็ดนี่แหล้ว
ครับปู่
มันออกมาแล้วแม่นอีหลีอะ 53 อีหลี
ครับ
ตรงๆ เลย
ค่ะปู่
งวดที่ผ่านมา มาหาปู่แต่ที่แรก
แม่น
บัดบ่ได้มาหาปู่อีก
แล้วมานอนกลางคืนบัด
ครับ
แล้วมานอนฝันตัว 06 นี่แหละ
ครับ
คืนนั่นละ เลขออกแล้วก็ คืนก็บังตี 1 ตี 2 นี่แหละ
ครับ
มาโยมสามคนน่ะยืนลุ่มกันอยู่ว่าก็คือเขาเจ้าสิไปไฮ่ไปนา ว่าง่ายไหม
ครับ
พายบั้งทิ้งบั้งน้ำพะ คือมีสังตุงนั่งอยู่
ครับ
ปู่เอ้ย งวดนี้หั่น 06 เด้อ เลขล่างหั่น คำปู่สิเฮ็ดสิสร้างอีหลีก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ก็ปู่ก็บ่ได้ตอบได้หยังเลย ก็เลยเฉย ก็สวดหูเมื่อขึ้นมาก็มาเขียนไว้ นี่ล่ะจักสิ
ครับ
แม่นบ่แม่นเนาะ เอาเรื่องฝันเนาะ เรื่องนิมิต
ครับ
ปู่ อันนี้ก็ได้ตัวเดียว บอกฮอดล่างพุ้นแล้ว เว้าง่ายไหม
บอกเลยติบ่ปู่
เออ คำออกล่างก็แม่นนี่ คำบ่ตามเลขธูปเลย เลขบนหั่น
เพิ่นว่าอยากเฮ็ดอยากสร้างตัวนี้เด้อ แม่น บ่ปู่
เออ คำอยากเฮ็ดอยากสร้างอีหลีหั่น ว่าซั่น
06
06 อะ งวดนี้ 06 ล่าง บอกพร้อมนี่ บอกคักปานหยังวะ
ครับปู่
เออ เหมาะปานหยัง
โอ้ บ่แม่นจะได้
หน้าตาคนก็เห็น
บ่ปู่เนาะ ครับ ค่ะ เอาเพิ่นบอกทั้งสามคนเลยบ่ปู่
เออ ก็บอกผู้เดียวหั่นล่ะ
เพิ่นบอกผู้เดียว
ยืนอยู่สามคน
ยืนอยู่สามคน
เออ คนนี่เบิ่งสิแม่นคนเก่าคนแก่ คือผู้เฒ่าเขาสิไปไฮ่ไปนาสิตัด
ครับ
บั้งไม้ไผ่เห็นใส่น้ำพายไปกิน เว้าง่ายๆ
ครับ
ก็คือจังซั่นน่ะ เออ ใส่หมวกใส่เสื้ออย่างดีนี่แหละ
งวดนี้ก็งามนะปู่เนาะ หางเดียว ครับ 694 วิ่ง เน้น 9 เนาะปู่เนาะ 6 ตัวรองครับ ตัวที่ปู่ขีดคือตัวเน้น 9 6 ตัวรอง
เน้น
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆ ให้
ตัวนี้ก็เน้น 69 นะ
ให้เพิ่นอีกทีหนึ่ง เพื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นตาบ่ดีปู่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เพิ่น นี่ครับ
เขียนตัวใหญ่ๆ เพิ่นลองเบิ่ง
ครับ 694 64 69 กัน 24 เลขฝันนี่ครับ ปู่เพิ่นว่าฝันดีคักเด้อครับ เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างครับ
แม่นแหละ
เพิ่นบอกเลยเนาะปู่เนาะ 06 ล่าง
แม่น บอกเลย บอกว่างวดนี้ปู่เอ้ย 06 ล่างเด้อว่าซั่น
ครับ
คำสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีก็เว้า ครับ พอปานฮู้เฮาสิสร้างผู้ใดอันผู้อันนั้นก็ได้
ครับ โอ้ ในความฝันเพิ่น
ในความฝันก็แสดงว่า
ฮู้พร้อมว่าปู่จะสร้างหอระฆัง
เป็นนำมื้อวันที่ 15 บ่มาเข็นทางนี้ เข็นเทพพวกบังบดนี่
ครับปู่
เข็นคักอยู่ก็เว้า อันนั้นนะ
เอาเลข
ตัดขาดไปเลย เว้าง่ายไป
ค่ะปู่
คำบ่ออกเลขเสี่ยงโชคเลขธูปนี่แหละแม่นบ่ได้เฮ็ดแล้วว่าเจ้าที่เจ้าทางเลยว่า
เลขธูปปู่ก็อย่าถิ่มเด้อครับ 467 นี่ 64 ก็ตรงกับเลขธูปเนาะปู่เนาะ
แม่น
นี่ครับ 64
แม่น
64 ตรงกับเลขปู่เลย กับ 67 เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่ากะเขียนตัวใหญ่ๆ ให้แล้วเนาะครับเนาะ ครับ ปู่บอกวิ่งเด่น 9 รอง 6 เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับ 694 ครับ สองตัวตัด 64 69 ครับ ปู่เน้นที่ 69 ครับ
แม่น
กัน 24 พี่น้อง ครับ เลขฝันปู่นะครับเนาะ ตามที่ปู่เว้าให้ฟังเด้อครับ เพิ่นว่าเพื่อได้เฮ็ดได้สร้าง 06 ล่างเนาะครับท่านผู้ชมครับ เลขธูปกะอย่าถิ่มครับ เลขธูปปู่ถือว่าที่ผ่านมานี่เข้าห้าหกงวดติดเนาะปู่เนาะ
แม่น
มาห่างไปสองงวดเนาะปู่
แม่น
แล้วงวดเมื่อกี้ก็ 553 พี่น้องครับ นี่ครับ งวดนี้เลขธูปปู่ 467 ปู่ย้ำมา 46 67 เท่านั้นครับ นี่ครับ ตัดนี่เด้อ 46 64 ตรงกับของปู่เลย เลขฝันนี่ครับ 06 เนาะปู่เนาะ โอ้
แม่น
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลยเนาะปู่
ฝันว่าบอกกันแล้ว
ในความฝันเพิ่นฮู้พร้อมว่าปู่จะสร้างติปู่
แม่น
โอ้
ว่าจะได้ไปสิฮู้ว่าก็
เนาะปู่
แม่นแหละ
โอ้ เพิ่นว่าอยากเฮ็ดอยากสร้าง 06 นี่ละล่างแม่นบ่ปู่
แม่น ล่าง
โอ้ ครับปู่
ก็เห็นเพิ่นยืนอยู่ เฮาก็อันนั้นเด้เนาะ มันฮ้องใส่โลดแหม
ครับปู่
ก็บ่ไกลกันสิ พอปานต้นม่วงนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่เอ้ย งวดนี้หั่น 06 เด้อ ล่างว่าซั่นปู่สิสร้างอีหลีก็ได้
ครับ
ครับ เพราะว่ามัน เพราะว่าอันปู่ก็ได้เข็นทีแรกแล้วหั่นนะ
ค่ะปู่
ครับ บางเทื่อเพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้างอีหลีก็ต้องงวด ขออีกสี่งวด
ครับปู่
ต่องวดนี้ไปยังอีกสี่งวด
ยังอีกสี่งวด
โอ้ เลขสี่งวด
แม่นขอสี่งวด
ครับ
ขอให้มันถืกเรียนติดกันสี่งวด เว้าง่ายไป ยังสิได้เฮ็ดได้สร้างพอนะ
ค่ะ
คิดว่า ขอเพิ่นนั่น ตั้งแต่งวด 53 นี่ล่ะไป
ครับ
บาดนี้งวดที่สอง ถ้ามันเข้าก็เป็นงวดที่สอง
นี่ครับ เลขธูปเนาะครับเนาะ ปู่ขอไว้จักงวดเหรอครับ ต่อจากนี้
ขอไว้สี่งวด
สี่งวดเนาะปู่เนาะ
แม่น งวดที่ห้าออกมาแล้ว
ครับ บัดนี้เลยขออีกสี่งวด
แม่น
ครับ งวดนี้งวดที่สองบ่ปู่บัดนี้
งวดที่สอง งวดนี้ฮะ
งวดนี้งวดที่สองครับ
งวดที่สอง
467 เลขธูปครับ
เลขก็งามอยู่
เลขงามปู่
ค่ะปู่
เพราะว่า 46 นี่ เลขปู่นี่หน่อยคู่หน่อยชุดเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถ้าวิ่งนี่ครับ ผู้ใดมักวิ่งเลขเด่นนี่วิ่งไปเลย 9 ปู่ว่า
โกงกันพร้อมครับ
ครับ ชุดนี้บนล่างเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ ครับ ปู่กู่แก้วนะครับเนาะ ครับ เลขธูปปู่งวดที่ผ่านมาก็ 53 533 ครับ นี่ครับ ตัด
ซื้อง่าย
ครับผม ปู่ก็ว่างวดนี้เลขธูป 467 นี่ครับ ก็ตัด 64 67
พวกเขาเจ้าโทรมาเอา เขาเจ้าซื้อง่ายถือกัน
ครับปู่ เอาครับ สามตัว 694 64 69 เน้นที่ 69 กัน 24 ครับ ย้ำเลขฝันครับ
ตัวนี้สามตัวก็อย่าปาเด้อ
เลขฝัน
ซื้อโต๊ดไว้โลด 467 นี่
ครับในความฝัน
ซื้อโต๊ดเลยนี่
ครับ
ค่ะ
ในความฝันครับ ผู้ชายเนาะครับเนาะ บอกปู่ว่าอยากเฮ็ดอยากสร้าง 06 ล่างเด้อครับพี่น้อง ครับ เอาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง คือเก่านะครับเนาะ ครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าสู่คนเด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ